สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับก็ สวัสดี ช่วงเช้าตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็อากาศจะครึ้มหน่อยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอากาศจะครึ้มหน่อยนะครับก็ มีฝนตกลินๆนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมีฝนตกลินๆนะครับ ของบังเด็กของบ้านเด็กอ้วนนะครับวันนี้มีฝนตกลินๆนะครับ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะครับผมนะครับมาดูเด็กอ้วนนะครับกินนมเสร็จก็จะ อาจจะนอนหรือเปล่านะครับต้องต้องรอดูนะครับ ดูดูขาหลังนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับดูขาหลังเด็กอ้วนนะครับ กินนมแล้วนะครับว่าจะไป <laughs> จะไปยังไงต่อ จะทำอย่างไรต่อนะครับ ดูอ้วนยืนนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ยืนหลับนะครับดูดูดู ยังไม่ทิ้งตัวนะครับรอดูนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับลุ้นไปด้วยกันว่า อ่ะอ้วนจะนอนยังไงนะครับเอาขาไหนลงก่อน โอ้ขาหลังลงก่อนนะครับดูตุ้ม นะครับผมนี่ นะครับ <laughs> ช้างทุกเชือกก็จะ อ่านอนเหมือนอ้วนนะครับผมนะครับก็จะนอนเหมือนอ้วนเลยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับดูกันนะครับผมทุกคนครับ อ่ามาดู <laughs> เด็กอ้วนนอนนะครับ วันนี้บรรยากาศให้นะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะบรรยากาศให้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกลินลินนะครับ อ้วนก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็มากินนมนะครับพอกินนมเสร็จก็ไปยืนสักพักหนึ่งนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ อ่าค่อย <coughs> ค่อยลงตัวนอนนะครับ ตอนนี้ก็ยังลินอยู่นะครับผมแม่แม่ ซี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพ่อควานจะจะเข้าไปดูข้างในนะครับอ้วนจะตกใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพ่อควานจะพา <coughs> อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือทุกคนด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันนะครับว่า อ่าเด็กอ้วนหลับหรือยังแหม ดูครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ดูตูด ดูตูดเด็กอ้วนนะครับ อันนี้ก็หันไป อ่า เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็จะหันไปฝั่งนู้นนะครับ ดูครับผมแม่แม่ซี ท่านอนของเด็กอ้วนนะครับผม <laughs> แต่ละวันจะท่านอนจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้น่าจะหลับสบายทั้งทั้งวันนะครับเด็กอ้วนนะครับเพราะว่าอากาศอากาศดีนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม <laughs> อ่าได้ยินหรือเปล่าเนาะนะครับผมแม่แม่ซี เครื่องเสียงแต่เช้าเลยวันนี้อ้วน อ้วนบอกว่าชอบนะครับไม่ <laughs> เออ ก็มีตาเหลือกๆอยู่นะครับผมยังยังไม่สนิทเท่าไหร่นะครับอ่าพ่อมาวุ่นวายหรือเปล่านะครับ <laughs> ได้ยินเสียงพ่อนะครับผมเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวน้องปานฝันด้วยทางเพจนะครับอ่ะปานฝันนะครับสาวน้อยมีปานนะครับผมแล้วก็ทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่เนาะนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอ อ่าคลิป เด็ดๆของเด็กอ้วนนะครับผมสวัสดีครับ บายบายครับผม บ๊ายบาย